คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
แป๊บนึงนะ
ช่างเดียวกันเผื่อโดนรถคันอื่นด้วย
มีใครเหม่ออีกปะ
ถึงแล้วถึงแล้วตะกี้ชนรถโอเคเนาะถึงละ
ไอ้
อ๋อ
กรมสารมันมาได้ไหม
ยังไม่ตอบเลย
ถ้ามันไม่ได้ไม่ต้องให้มันเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเป็นตัวหลุดเพิ่มครบหรือยังขาดใครอีกปะ
โด
ฮัลโหล
ไหน การันตีว่าถึงหมดนะเว้ยไม่ตอบกันอ่ะ
กดวอกดวอใครอยู่ ใครอยู่สามท่อแล้วกดวอ โอเค
หมดไป
มันนำเลยไอตัวค้ำมานำเลย
เนาะโลโล test test 1 2 3 4
ปืนในรถกระจกไม่แตกลองดูเมื่อกี้
แปดกันไหมแล้วค่อยวาง EMP อ่ะให้มันมองไม่เห็นนะมีแปดอยู่5ลูกอ่ะ
ได้แล้วแต่เองจะใช้เลย
เล่นกับปลาเล่นไปเลยเด็กน้อย
กูว่ามันต้องวาง EMP ก่อนค่อยเล่นแฟลชอ่ะ
ผมอยากรู้ว่า คือตอนเนี้ยเขาจะเล่นยังไงเขาจะวางเลยหรือว่ายังไงอยากดูตอนเนี้ยแหละ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
มายังจะถึงแล้วนะ
เฮ้ยมันดักรอ
ชะลอหน่อยชะลอหน่อยชะลอก่อน
เราไม่ได้มาเจรจา
มาเตรียม
ฝั่งโฮม
ขึ้นพลขึ้นมาขึ้นพลขึ้นมา
ไปเลยนำไปเลยผมเป็นปืน
ไป
เลย
เลยจะบัมก็บัมเลย
เข้าแล้วนะกูเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะฝั่งโฮมโป ปาแฟด
รถ support ก็ดูดีๆมึงทำความเสียหายรถไปเยอะ
วางเสาแดงเทควางเสาแดง
เล่นเล่นเลยโอ้
ใส่วงกว้างชิบหาย
ไปลงไปลงพร้อมกัน
เร็ว
มึงคิดด้วยกันมึงคิดด้วยกัน
อุ้มตรงรถโค
เนี่ยกูต้องลงโคเล่นในโคเล่นโค
มันปืนมันไม่ถึงนะ
รถตก
อันหนึ่งนะผมเข้า
พยายามชนรถเขาเข้าวงหน่อยปืนอ่ะทำหน้าที่หน่อย ถ้ายิงไม่ถึงอ่ะ EMP กูอยู่ไหนวะเนี่ยEMP
ไปกลางเราน้อยว่ะ
เอาอุ้มขึ้นรถเราออกนะ
กลางนะ
ส่งมาคนนึงอ่ะขอคนมารับแถวปั๊มน้ำมันหน่อยดิ
ผมโดนกดหลังบ้านเขานะผมโดนกดหลังบ้านเขานะ
ทะเลทรายปั๊มน้ำมันถ้าออกมาได้มารับหน่อย
ตรงไหนเนี่ย
เราวิ่งเข้าถนนใหญ่ตรงเส้นปั๊มน้ำมันน่ะ
มึงมาหลังบ้านเขาฝั่งโฮมโปรแล้วมาชุบเพื่อนมาช่วยกูด้วย โอ้แล้วเข้าเนื้อ โอ้มันเข้าเลือดทุกดอกเลย
ตาพี่
ทำลายเลยทำลายเลยทำลายนี่เลยทำลายเลย ทำลายเลยทำลาย คือมากดอี
อะไรอ่ะโอ้ยปืนเราไปไหนเนี่ย
อีทำลาย EMP พวกมึงทำลาย EMP ก่อนคนหนึ่ง
ปืนเราช้าจังวะ
ตรงเนี้ยว่างมาเอาศพว่างมาเอาศพว่างมาเอาศพ ที่ไม่ได้ไปไล่มันมือว่างมาเอาศพหน่อย
ช่วย
งงจัด เหมือนกันเหรอมีดิพี่คือพัมเลยเนี่ย ผมกำลังไม่ตื่นเลยอยู่มันก็มาจะเล่นจะเล่น
ซื้อจะเสร็จยัง
นอนดิเพื่อนช้าช้า มันกินสองเลนเลยว่ะวง EMP กว้างอยู่กว้างอยู่
จะเสร็จแล้วบอกจะเสร็จแล้วบอก
ผมว่างอยู่นู่นน่ะเลนกลางฝั่งนู้นน่ะมันกินมาถึงเลนฝั่งนี้เลยเห็นปะ
เฝ้าศพด้วยดิพวกมึงอย่า พวกมึงมาเฝ้าศพกันดิ
ว่างมาศพพี่อ่ะเอาศพมาศพ
เบอร์เราอยู่นี่1 4 5 6 7 8 9เราน้อยเนี่ยแหละประเด็นอ่ะ ตื่นแล้วนอนทำไมล่ะเออนั่นน่ะสิ อะไรของพี่เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อนขออนุญาตวันไหนเปิดเมืองรอบหน้าเดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละ ในวันชอบมาวันที่เราไม่พร้อมจริงนะ เพื่อนเราง่ายเกิน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงง่ายจัง ไม่ได้เก็บของอะไรบ้างวะเนี่ย ลืมเลย โอ้น่าจะกินยากันตันกันตันก็เอามา โอ้ มันหลายสิ่งเว้ยบวกกับผมเพิ่งตื่นด้วย ไม่ได้คิดเลยเมื่อกี้ยากันตันก็ไม่ได้กิน อย่าวางเดี๋ยว EMP ไอ้เหี้ยพอผมวาง EMP ผมจะเปลี่ยนผมกดแท็บเปลี่ยนแล้วนะ แต่ผมไม่ได้มองแท็บไง ว่าปั๊มเลือดไอ้เหี้ยทำไมปั๊มไม่ขึ้นอ๋อสรุปแท็บยังกดไม่เปลี่ยน นี่ให้แก้เลยไหม รอดูครับรอดู ผมแอบเซ็งอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยคือหนึ่งเลย ลืมกินยากันตันสองเพิ่งตื่นก็เลยเบอร์สามเพื่อนช้ามาก
คิว
เพื่อนช้าเพื่อนช้าช้าช้า แล้วเขารู้ได้ไงว่าเรามีกี่คนอ่ะ หายบอกหายคนเดียวคืออะไร เขารู้ได้ไงครับเนี่ยว่าเรามีกี่คน หรือฝั่งเขาหาย โอ้ยเอ็มมีบ้านนี่หว่าฮะ ผมอยากรู้มุมคนอื่นอะว่า เล่นยังไงกัน ผมอาจจะเล่นเสี่ยงไปด้วยเมื่อกี้
ถูกปะ
อู้ตรงนี้ ไปดีกว่า ไม่เล่นดีกว่า ไม่ต้องเล่นแม่ง EMP อ่ะไปตรงเดียวพอ คุณออนไลน์ครบ1 ชั่วโมงแล้ว อันนี้คุณ รับ Daily Login ได้แล้ว
ไม่ได้เฟอร์โอนไม่ได้
สองสามสี่ห้าหก หกคน งั้นเขา10น่าจะเหลือ15นะ เหมือนรถเทียร์แล้วครับรถเทียร์แล้ว
จับก้มห้าไป
รถเทียร์แต่ไม้กับปืนลืมเลย นี่แหละรถเทียร์เนี่ย ดูดิ
ครบแล้วกล่องนี้
คนเขาเยอะจนแบบ มือยังว่างอ่ะ
เหลืออีกสองเคส
ผม frame rate วิ่ง100เดียวเองดูดิ
คุยกันข้างนอกหรือว่ามันนัว
มาตรงนี้ ตรงนี้ขาดหนึ่ง
ใครอยู่บ้านเชาติ้งคุยนะ
5 6 7 8 9 9คนเองเรา
ใครถือศพมาบ้างทำไมศพมันเกิน
ตรงนี้ใครยังไม่มีถุงเปล่า เอาถุงไปเอาถุงไปใครไม่มีถุงไปเอาถุง
อ๋อ10 คนนี่หว่าไม่11
ตอนนี้มี10 ศพพี่10 ศพ
ทำไมไม่เตรียม ไม่มีอ่ะไปถามเขาข้างใน
เบกบาร์
ที่บ้านถือถุงห่อหมดแล้วใช่ไหมพี่ ห่อถือกันหรือยังครับรถเซ็ตกล่องซ่อมกันหรือยังครับถือข้าวกันหรือยังครับยากันตันถือกันหรือยังครับ
เป็นกันกี่ไม่รู้เลยครับ
เราไม่พอต้องห่อดีเลยสองคนปะ
ห้าคนเราไม่พอ
คน
15เต็มบอกไม่พอ
รอถูไหม
กล่องสุ่มหมูเด้ง
เอางี้นะพี่เวลาห่อ10 ห่อพี่มาห่อด้วยกันให้หมดเลยแล้วก็
มันใช้อะไรนะ jammer หรือ tracker วะ
jammer
ต้องเอาใส่นิ้วก่อนใช่
jammer ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันถือละ
ถ้าเกิดจะปล้นก่อนห่อพี่
ห่อปุ๊บแล้วก็ค่อยปล้นครับ
เฮ้ยรถผู้หายไปไหนอ่ะ
ของเราในเมืองก็พากันแค่ว่าเล่นเลยเล่นยากใช่เหรอ
โอ้ขโมยรถ
ผมเซ็งตัวเองนี่แหละลืมกินยากันตันเมื่อกี้เลย คิดหลายอย่างจัด
พวกพี่ซื้อถังน้ำมันไปหมดแล้วเนาะ
มันต้องเล่นปืนแดงแล้วเนี่ยอันเนี้ยถึงจะ ถ้า EMP มา ถ้าเล่นปืนน้ำเงินก็ต้องไปเล่นในไฟอ่ะ นั่นล่ะ ปนกูอีก
เรียบร้อยแล้วครับ
พอมี EMP แล้วเพื่อนดูแบบ ช้า ช้า
ใช่ใช่ใช่
ประสบการณ์น้อยกันจัด ไม่เป็นไรถือว่าฝึกฝน
อืม อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ เอ้า ใครก็
โอ้ยมันจุดอ่อนที่นี่คือไม่ต้องไม่ยอมห่อเลยแหละ สวัสดีครับหมู ง่วงเลย โอ้ย
ขอบ้างดีอยากได้อะอยากได้อะ
เดี๋ยวไอ้นุ่มไปเลื้อนใส่
ก็หยิบเขาได้มา
เออเดี๋ยวไอ้นุ่มไปเลื้อนใส่พี่เขา
ไอโนมึงเจตนาไอพี่อุ้มสมนี้ไม่ได้หรอ
รู้เยอะ
พี่ตอนนี้ถูก
ไม่รู้เยอะซะแล้ว
ดีแก้เบื่อ ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่เขาก็มาเปิดตอนแรก ผมก็สั่งเพื่อนว่าไม่ต้องเล่น แบบคนเราไม่พอคนเราแบบ ตอนแรกเหลือ8 คน7 คน8 คนแล้วทีนี้ ผมว่าไม่เล่นแล้วไอ้มาโคบอกว่าเล่นเถอะอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วพอนี่เดี๋ยวรอเมืองมันปิดอะแล้วเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาแก้อะไรเงี้ยเล่นเลยแล้วทีเนี้ย แล้วผมก็เสียไม่ได้ไงผมก็เลยอยู่เล่น มันก็อยู่กันแบบอยู่กัน12 คนเนอะ12 13 คน เนี่ยแล้วทีนี้พอเล่นเมื่อกี้ เขาบอกว่าคุณรีมัสทำเสียงตึงใส่เมื่อวานไม่รู้ยังไงนะ ที่บิ คือเขามาชวนเล่นใช่ไหมเรื่องมันเกิดจากเขามาชวนเล่น เขามาชวนเราเล่นนี่แหละแต่เมื่อวานอ่ะ มีแค่ลุงลีที่อยู่ลุงรีมัส เนี่ยเขาบอกว่าลุงรีมัสเสียงตึงก็เลย มีปัญหาเขาว่าอย่างนี้ แล้วความอันนี้คืออะไรรู้ไหมสภาเล้าอยากให้เล่นด้วยเพราะอะไรอยากให้ลอง EMP
เดลี่
เขาว่า ตอนแรกผมเข้าใจว่า EMP เป็นแบบปืนยิงอ๋อวางปักเหมือนกันนี่ แต่ก็โอเคนะ EMP วงกว้างไปหน่อย
ตอนไหนวะ
ผมว่า EMP แอบวงกว้างไปหน่อย นะฮะ เดี๋ยวลุงพูดว่าอะไรมีหมายถึงว่าลุงลีเสียงดังใส่เขาเหรอ คำไหนครับ แต่เซ็งตรงที่ พอผมแบบเพิ่งตื่นใช่ไหมผมแบบเบอร์อะ สิ่งที่ผมพลาดก็คือการตัดสินใจ คือหนึ่ง วาง EMP สองไม่รอปืนสาม ลืมกินจากกันตันสี่ลืมเปลี่ยนช่องสล็อตอะไรเงี้ยมัน เล็กๆน้อยๆครับ มันมีอยู่ ที่พลาดเมื่อกี้นะ ตัวในส่วนตัวของผมเองอะนะ อ๋อคนอื่นเสียงตึงไม่รู้ว่าลุงลีคุยยังไงอ่ะเพราะลุงลีอยู่คนเดียวไงเมื่อวานอ่ะแล้วเขาก็วันนี้ก็มาบอกว่า เสียงตึงก็เลยแบบว่า อยากจะเล่นวันนี้ครับ ก็คือเขาพร้อมวันนี้อยากเล่นวันนี้อะครับประมาณนั้นที่จะสื่อ
ก่อน
3 4 5 6 7 8 9 10มาต่อเขาก่อนใช่ มีบ้านด้วยอะแก๊งเนี้ย
ขอถามหน่อยนะครับ
กลัวไปหมดละ
โอ้โหโอเคโอเคโอเค
เจอกันหน่อย หลังเมืองเปิดเจอกันหน่อยวะ
อ่ะกูให้
หลังเมืองอัปเดตใหญ่เจอกันหน่อย
แล้ว เมื่อกี้ เขา ปาแฟดยังไงอ่ะ
เขาปาแฟดจากในรถครับ
ใช่หรอมันปาได้ด้วยเหรอ
ปาได้สิ
อ๋อ
อ่ะงงงงงง
โอเค
เล่เล่เดี๋ยวนี้
มาแฟดยังไงอ่ะงงอะดิ
เพิ่งรู้เนี่ย
ให้เขานะมันมี
โอ้
พังแล้วก็ไม่พังอ่ะ
แฟดมันมีมากี่เดือนกี่ปีแล้วทำไมเพิ่งรู้ฮัลโหล เขาปาแฟดยังไงงงคำถามที่
เฮ้ย
งงจัด
มันเป็นของใหม่มันมีบั๊กมีอะไรตรงไหนเดี๋ยวเราก็ต้องแจ้งเขา
EMP นี่แหละ ตัวปัญหาของเราเลย ทำเราลงช้า
อันนี้คือเราจะขับรถเล่นกันใช่ไหมเนี่ย
เล่น อยู่ไม่อยู่ก็ตีตามที่เขาอยู่อ่ะเขาอยู่สองคนก็ตีสองคนน่ะ
เอา เอา เอา
ลูกอยู่อย่างนั้นอ่ะดูจากที่ลุงลีแค้นนะ อยู่คนเดียวก็หลูบคนเดียวอ่ะ เขาก็เดี๋ยวเขาก็วอเจ็ดกันเองแหละ
เสียงอะไรอะเสียงใครอะ
เขาก็วอเจ็ดกันเองแหละถูกไหมล่ะ
ใหม่พี่จำได้ฮะ
เขาห่อแล้วเขาห่อแล้ว
เขาห่อแล้วทำไมรู้อ่ะ
ไม่
ปล้นก่อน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 
พี่ทองไม่รอเพื่อนนะ
ด้วยไปสเกลซะด้วย
ควักอาวุธปล้นเร็ว
ปล้นนะปล้นนะปล้นนะ
กดเคมือเป็นตัว
เอ้ยผู้เล่นไม่ได้มอบตัวติดคนอื่น บอกแล้วว่าให้รอเพื่อน ไม่ยอมรอเพื่อนพี่ทอม
1,293
นี่มันเอาได้ใช่ปะ
คนนี้พกเงิน130,000
น่าจะไม่ได้อ่ะ ลองดึงดูดิ
เสียดายยากันตันจัด
130,000อ่ะคนเนี้ย
ไม่ได้
รวย
มึงเขามีตุ๊กตาหมีด้วยอะกับดอกกุหลาบ
อย่าพี่
อย่าเป็นคนใจหมาพี่
ไม่เอาพี่ไม่เอา
อย่าเป็นคนใจหมา
โอเคครับ
ใครวะเดี๋ยวโอ้ยพี่กล้วย
ครับ
จริงๆโทรศัพท์ไม่ต้องปล้นก็ได้นะ
มาเอาห่อไปแล้วเหรอ
มานับ
ห่อเลยมาหนึ่งสองสามห่อ
สองสาม
ก็พี่ทอมไม่ยอมรอเพื่อน
เอาไปเลยเอาไปเลยดูเวลาพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปใครห่อเสร็จแล้วเซตออกไปเลย
ย้าย
ออกไปเลยนะจ๊ะแยกย้าย
พี่เลขอรถหน่อยพี่เลขอรถหน่อย
ไอนัวไปแล้วมา
ใครไม่ไหวแถวบ้านได้นะพี่
อ่า
ถ้าเกิดคิด
ไม่มีใครจะเอารถสี่ห่อปะ
เอ้ยระวังรถหลุดนะรถ
ไม่ก่อนอีกคน สองก่อนสัก3-4 คนนะครับ ไม่แน่ใจ
รถเขา ผมเกือบติดแล้ว
15 คนมาครับเขา ไม่รู้ว่าเขามากี่คนอ่ะ เขาลด tier ลงมาเหลือ tier 2ครับเหลือ15 คนมั้ง แล้วผมมาอยู่มา12-13 คนวันเนี้ย <coughs> ตอนแรกตอนที่เขามาเปิดมีอยู่7 คน8 คนเองเกตอ่ะ มันก็ตามกันมาได้เท่านี้ รอดู จีเลยครับถ้าได้ยินเสียงฮอแล้วนั้น ได้ยินเสียงฮอก็กดจีเลยดิ <coughs> สวยไม่ทันไปไหนเลย <coughs> สุดยอดคุณตำรวจ ได้ยินเสียงฮอผมก็กดจีเลยครับรออะไรโลกละนี่แค่ได้ยินฮอนี่โลกขับโลกกันนะ นี่คือคนโลกกันนะอันนี้
หาที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่า EMP มันมีผลกับเพื่อนเรามากเลยเพื่อนเราแบบ ดูยังไม่ค่อยตื่นกันอะไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนยังไม่เข้าใจ อะไรหลายๆอย่างมั้ง ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ไม่เคยเลยครับ เพราะว่า คือ ต้องเข้าใจว่า เคเนี่ย ไฟตรงยังไม่แข็งเลยก็เลย เพื่อนก็เลยซ้อมแต่ไฟตรงกันผมก็เลยไม่อยากขัดเพราะว่าก็จริงอะไฟตรงยังไม่แข็งเลย EMP มันน่าจะยัง อ่อนประสบการณ์กันอยู่อะผมว่า เผลอๆอาจจะมีแค่ผมลุงลีแล้วก็มาโคตรมั้งที่แบบเคยวาง ผมอาจจะวางบ่อยหน่อย
ห่อแถวก่อน
ซิล
ความตำรวจ
ซิล แล้วตำรวจไล่มาแล้วเขาจะวันนี้ยังไง เราจะรอดเป็นเคสแรกหรือเปล่า แต่ผมอยากได้กันตันคืนจังเลยนะ ของส่วนตัวซะด้วยไม่ใช่ของแก๊งซะด้วย แน่ ปืนยิงขู่ไปนัดหนึ่ง เอ้ยเรื่องอันเจลยังไม่ได้คุยกันเลยว่าเราจะอันเจลไหมหรือว่าอะไรยังไง อันเจลแล้วกันเนาะ เรียบร้อยโดนกังหันตี ใช่ครับโดนกังหันตีตำรวจอะ
พี่พี่ลองมาพี่ลองมา
ตำรวจโดนกังหันตีดังปุกเลยเมื่อกี้ อ๋อพี่รีมัสเสียงตึงครับเมื่อวาน เขาพูดอย่างเงี้ยนะ คือเมื่อวานเขามาชวนเล่นใช่ไหม แล้วไม่มีใครอยู่มีแต่ลุงลีอยู่ลุงลีก็มาเล่าให้ฟัง ก็บอกเดี๋ยวเล่นเมืองเปิดก็ได้ทีนี้วันนี้เขามาเปิดหลัง airdrop เลย บอกว่าลุงลีเสียงตึงเขาว่างี้ โอ้ยฉกไปจัดหมอ โหตำรวจเข้าไปฟาดแล้วหมอฉกไปจัด สวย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  ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเก่งแค่ไหนก็ไม่ต้องเล่น
เบอร์อะไรครับ
52766ครับ
มีระวัง
เฮ้ยมันจับล็อกงี้ได้จับอุ้มแล้วก็ล็อกงี้ได้ด้วยเหรอ สูตรไหนเนี่ย ชุบ เกือบโดน MM ยกตีปะเนี่ย ตายแล้วเอามันเอาช็อตไปอีกแล้ว MM เอาช็อตนะเนี่ย คุณตำรวจ บ่อยช็อตให้ MM เฉยเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ตั้งใจนะ
3-4 คนน่ะ นี่ผมกะจะบอกว่าให้ผมช่วยไหมเมื่อกี้
เบอร์เลยนะ
52766ครับ
52เลยนะ
766
52766เคลียร์
พี่อาลีเอาให้อ่ะ พี่อาลีก็เสียงตึงแล้วอะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ